สวัสดีค่ะ วันนี้ครูตาจะมาอธิบายขั้นตอนประดิษฐ์ขนมเค้กจากกระดาษนะคะ อุปกรณ์หลักๆที่เด็กๆจะต้องเตรียมกระดาษ เอ สี่ คนละสามแผ่น กรรไกรนะคะ แล้วก็สีเทียนหรือว่าสีไม้ก็ได้ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ ขั้นตอนแรกในการประดิษฐ์นะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ แผ่นที่หนึ่งค่ะ แผ่นแรกนะคะ พับลงมาแบบนี้ แนวตั้งแบบนี้นะคะ พับลงมา แล้วก็พับอีกรอบนึง ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆกางออกนะคะ กางออก จะสังเกตว่าจะเป็นสี่อันแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆตัดนะคะ ตัดทั้งสี่แผ่นเลย พอเวลาเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่เราตัดนี่คือจะเป็นสี่แผ่น แต่เราจะใช้แค่สามแผ่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสี ระบายสีแค่หน้าเดียวเท่านั้น ข้างหลังไม่ต้องระบายสีนะคะ เราจะใช้เป็นสามอัน หลังจากนั้นให้เตรียมกระดาษ เอ สี่ แผ่นที่สองค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คือระบายสีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ แผ่นที่สองนี้พับเหมือนเดิมเลยนะคะ กระดาษ เอ สี่ พับลงมา พับอีกรอบ ต่อไปแผ่นนี้เราจะใช้สีหรือว่าสีเมจิกก็ได้นะคะ ใน ในการทำลวดลาย เป็นแบบนี้ ที่ครูตาให้ทำแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนเค้กย้อยแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่ทำหยักๆแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วไม่ต้องระบายสีนะคะ ให้ตัดตามรอยค่ะ ตัดตามรอยเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเรากางออกนะคะ ก็จะได้เป็นสองชิ้นแบบนี้ ให้ตัดค่ะ ตัดตามรอย เราจะใช้สามอันนะคะ อันนี้คือไว้ตกแต่งเค้กนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะ อีกหนึ่งอันที่เหลือนี้เราทิ้งได้เลย เพราะว่าเราจะไม่ใช้ เราจะใช้แค่สามอันเท่านั้น นี่ ส่วนนี้ทิ้งได้เลยนะคะ เราจะใช้แค่สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ที่เราระบายสีก็สามอัน ต่อไปเรามาตกแต่งค่ะ มาตกแต่งเราใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ กาวลาเท็กซ์ แล้วก็ที่เราตกแต่งเป็นลักษณะย้อยของเค้กอันนี้นะคะ ทากาวด้านบน ให้เด็กๆนำมาติดค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเค้กย้อยแบบนี้ของขนมเค้กนะคะ ติดทั้งสามอันเลยค่ะ ติดเหมือนกันเลยนะคะ ทากาวข้างบน สองชิ้นแล้วนะคะ เราได้ ชิ้นที่สอง เป็นลักษณะแบบนี้ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นำมาติดค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้ได้เป็นสามชิ้นแบบนี้ ต่อไปครูตาจะให้ทำ อ่า สามระดับนะคะ จะสังเกตขนมเค้กจะเป็น อ่า ก้อนใหญ่ที่สุดก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ระดับกลางก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็เล็กสุดก็จะอยู่ข้างบน ในการตัดนะคะ ข้างล่างใหญ่ที่สุดเราไม่ต้อง เราไม่ต้องตัดแล้วนะคะ ใช้แผ่นนี้ได้เลย ส่วนแผ่นตรงกลางกับเล็กวิธีการวัดนะคะ ให้ตั้งตรงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้พับค่ะ อันนี้คือเป็นของกลางนะคะ พับประมาณนี้ ประมาณสักสองนิ้วนะคะ ได้แบบนี้ แล้วก็เราตัดค่ะ เราก็จะได้เค้กก้อนตรงกลางนะคะ อ่า จะเป็นแบบนี้ ต่อไปข้างหลังสุดเป็นชิ้นเล็กสุดนะคะ เราก็เอามาข้างหน้า อ่า ให้ได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัด พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้สามขนาด สังเกตนะคะ จะได้เป็นสามขนาด ใหญ่สุด กลาง แล้วก็เล็กสุด แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาประกอบแล้วนะคะ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ แผ่นสุดท้ายก็คือแผ่นที่สามนะคะ การติดเราจะติดใหญ่สุดนะคะ ยาวสุด การติดให้อ่าย้อยตรงนี้นะคะ จะอยู่ข้างล่างนะคะ จะไม่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะดูไม่สวย ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ให้ย้อยลงมา พับค่ะ พับมุม อันนี้เป็นใหญ่ที่สุดนะคะ อยู่ข้างล่างสุด แล้วก็ทากาวค่ะ ทากาวมุมนะคะ ทากาวเสร็จแล้ว นำมาประกบที่กระดาษ เอ สี่ อีกแผ่นหนึ่ง การประกบนะคะ ให้สังเกตเราสามารถใส่มือเราไปได้ ให้เป็นโค้งๆแบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่โค้งนะคะ จะไม่สวย ให้เป็นโค้งๆแบบนี้ อ่า วิธีสังเกตนะคะ สามารถใส่มือเราไปได้ ให้เป็นโค้งแบบนี้ ก้อนแรกแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นก้อนที่สองนะคะ เหมือนเดิมเลยพับ พับมุมนะคะ ทากาว ทากาวเสร็จแล้ว ก้อนที่สองนี้ ให้สังก้อนที่สองให้สังเกต อ่า เราจะใส่ไปข้างในแบบนี้นะคะ ทำเป็นพองๆเหมือนเดิม ส่วนก้อนที่สามต่อไปเรามาดู การประกอบขนมเค้กชั้นที่สามนะคะ ก็คือเป็นชั้นเล็กสุด พับเหมือนเดิมเลยนะคะ พับ ข้างๆ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เราก็ทากาวเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็มาประกบแบบนี้ อันนี้เป็นก้อนเล็กสุด เราก็ใส่ไปข้างในนิดนึงนะคะ สวมไปข้างใน แล้วก็ให้เป็นพอง เพราะว่าถ้าหากว่าไม่เป็นพองเนี่ยจะไม่สวย เราก็จะต้องทำเป็นพองแบบนี้นะคะ เป็นนูนขึ้นแบบนี้หน่อย อ่าคุณตา ตาติดผิดนะคะ อ่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ให้ฝั่งย้อยนะคะ ลง ย้อยลงมา เป็นเหมือนเค้กอะค่ะ อ่า ได้แล้ว อ่า เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ก้อนใหญ่ที่สุดตรงกลาง แล้วก็เล็กสุด ต่อไปเราจะมาตกแต่งกันแล้วนะคะ ตกแต่งเราก็ใช้เศษกระดาษที่เหลือ อ่า ทำเป็น เราจะทำ เป็นเทียนนะคะ เทียน เราก็ตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ระบายสีค่ะ คุณตาจะใช้เป็นสีเหลืองในการระบาย ตกแต่งนะคะ ตกแต่ง เป็น เทียนนะคะ อันนี้เป็นเทียนเสร็จแล้วก็จะเป็นเปลวเทียน คุณตาก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้ อ่า เป็นเปลวเทียน แล้วก็ระบายสีด้วย คุณตาจะใช้สีส้มนะคะ ในการระบาย เปลวเทียนนะคะ แล้วก็เรานำมาติดแบบนี้นะคะ ได้และเทียนต่อไปแล้วก็ทากาวค่ะ ทากาวข้างหลังนะคะ แล้วก็นำมาติดข้างบน ข้างในเค้กก้อนแรกนะคะ อ่า ครูตาพูดผิดค่ะ เรามาติดตรงนี้นะคะ ที่ขนมเค้กก้อนสุดท้ายก็คือเป็นก้อนเล็กสุดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปพื้นที่ที่เหลือนะคะ เด็กๆก็สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ อ่า ครูตาจะเขียนคำว่า สวัสดีปีใหม่ อ่า ครูตาก็เขียนเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ อ่า สวัสดีปีใหม่ แล้วก็ทำเป็นหัวใจนิดนึงนะคะ หัวใจ แล้วก็อะไรอีก ครูตาก็จะตกแต่ง คำอวยพรก็ได้นะคะ ครูตาจะตกแต่ง ให้มีสีสันนะคะ นี่เสร็จแล้วขนมเค้กก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่ครูตาทำเสร็จแล้ว ชอบสีอะไรก็ ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ